แน่ นี่ แกยังติดเงินค่าสินสอดลูกสาวฉันอีก1 ล้านบาทนะ
ฮะ นี่คุณยังมีหน้ามาขอค่าสินสอดอีกเหรอ
สวัสดีค่ะ หนูพาแน็กมาเจอตามที่แม่ต้องการแล้วค่ะ
สวัสดีครับคุณน้า
แกวางตรงนี้สกปรก
แม่ทำอะไรอ่ะ
ที่บ้านแกทำงานอะไร
คือ พ่อกับแม่ผมทำงานรับจ้างธรรมดาธรรมดาได้แหละครับ
เป็นแค่ลูกจ้างธรรมดาธรรมดาเนี่ยนะ วันๆจะหาเงินได้สักกี่บาทเชียว ฉันบอกแกไว้เลยนะ ถ้าแกจะมาแต่งงานกับลูกสาวฉัน ถ้าไม่มีเงินมา1 ล้าน แกไม่ต้องมาคุย แกชอบมันตรงไหน พูดสิ จนก็จนอยู่ไปชีวิตก็คงจะมีแต่ตกอับ ฉันหาผู้ชายดีๆให้ทำไมแกไม่เอาหัดกตัญญูบ้างได้ไหม
กตัญญูงั้นเหรอคะ ตั้งแต่เด็กจนโตแม่ส่งหนูไปอยู่กับยาย ไม่ว่าจะเป็นงานหนักหรือเบาหนูเป็นคนทำเองทั้งหมด หนูทำงานหนักจนมือและเท้าของหนูมันด้านไปหมดแล้ว ตอนนั้นแม่อยู่ไหนคะ แม่ทำหน้าที่ของแม่ดีหรือยัง
มันเป็นสิ่งที่ลูกผู้หญิงควรจะทำไม่ใช่เหรอ แกก็รู้นี่ ว่าฉันไม่อยากได้ลูกสาว แกจะมาร้องห่มร้องไห้เอาอะไร ไม่อายเขาบ้างเหรอ
แล้วยังไงอะแม่ ผู้ชายที่แม่แนะนำให้หนูแต่ละคนอะ มีคนไหนบ้างที่ไม่ผ่านการแต่งงานอะ
เขามีเงิน เขามีสินสอดเป็นล้านล้าน มันสบายไหมถ้าน้องชายแกจะได้เอาเงินไปขอผู้หญิงสวยๆอ่ะ มันดีแค่ไหน
นี่คุณน้าจะขายลูกตัวเองเหรอ แล้วความสุขทั้งชีวิตของเมยล่ะคุณน้า
นี่เป็นลูกฉันแกไม่มีสิทธิ์ ถ้าแกอยากได้เมยไปหาสินสอดมา1 ล้าน ฉันว่ามันคุ้มแค่ไหนละ
แต่ผมไม่ได้มีเงินมากมายขนาดนั้นนะครับคุณน้า
ไม่มีก็ไสหัวไป ออกไป ไป ออกไปเดี๋ยวนี้ ต่อให้แกจะมาก้มลงกราบฉันหมื่นครั้งมาเรียกฉันเป็นแม่ล้านครั้งฉันก็ไม่ยกให้ มีเงินแล้วค่อยมาคุยกันไสหัวไปเลย
พ่อครับ ผมพร้อมสานต่อธุรกิจของพ่อแล้วครับ
แกมีเงินมากมายขนาดนั้นอ่ะให้ฉันหน่อยจะเป็นอะไรไป แกรู้ไหมคนในหมู่บ้านดูถูกฉันขนาดไหน ตั้งแต่ฉันคลอดลูกสาวมา ฉันเลี้ยงเมยมาตั้งแต่เล็กจนโตอ่ะ มันไม่ง่ายเลยนะ
ค่าสินสอด1 ล้านบาท รหัสบัตรเดือนวันเกิดของคุณ ผมได้คุยกับเมยไว้แล้ว เงินที่ผมควรให้ผมให้แน่นอน คุณเอาเงินนี้นะไปเลี้ยงดูตัวเองจนแก่เฒ่าได้เลย
อันนี้เงินค่าสินสอดของลูกชายคนโตฉัน แล้วของลูกชายคนเล็กฉันล่ะ
คุณ พอได้แล้ว เงินส่วนอื่นน่ะผมไม่มีทางให้คุณเพิ่มแน่นอน
พี่ท็อปนี่มานี่ สงสารท่านประธานเนาะมีแม่ยายมาก่อกวนทุกวันเลยอะแบบนี้ใครจะกล้ามาคุยโปรเจกต์กับเรา
ใช่ วุ่นวายมากจนทำให้บริษัทขาดทุนเลยอะ
มาแล้วเหรอ
ครับ พี่โกครับ พอดีว่าช่วงนี้บริษัทผมยังหมุนเงินไม่ทัน เงินที่พี่ติดผมไว้1 ล้าน
ได้ ตอนเนี้ยพี่มีเงินแล้ว เรื่องเงินน่ะไม่ใช่ปัญหา บัตรพวกเนี้ยมีเงินอยู่ใบละ250,000แน็กดื่มได้เท่าไหร่ พี่คืนให้เท่านั้น ไม่ทราบว่าพี่ดูรังแกน้องไปหรือเปล่า ไอ้น้องชาย ดื่มสิ ดูสารรูปของแกสิ ทุย
ถ้าแกไม่ใช่ฉันนะ อย่าหวังเลยว่าบริษัทแกจะอยู่อย่างเป็นสุข
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
หยุดนะคุณ เลิกทำตัวเสแสร้งทำตัวไร้ยางอายได้แล้ว วันนี้ เป็นวันครบรอบ1 ปีของผมกับเมย ผมจึงยอมเสียเงิน1 ล้านบาทให้คุณ เพื่อที่จะให้คุณ มาเลิกยุ่งกับพวกเรา คุณอยากได้เงินเพิ่มอีกใช่ไหม เอ๊ะ หรือผมเอาเงินส่วนเนี้ย ไปจ้างทนายดี แต่ถ้าคุณยังมีเวลามาวุ่นวายกับชีวิตพวกเราอีก ผมก็อยากรู้เหมือนกัน ว่าคุณที่มีเวลาเยอะ กับผม ที่มีเงินเยอะกว่าใครมันจะชนะ ออกไปได้แล้ว